สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมไอซ์ครับ กับช่อง Next-Gen Club Ford ครับ และวันนี้ผมอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีครับ โชว์รูมที่มียอดขายอันดับ 1-6 ปีซ้อนครับ และวันนี้นะครับผมมีเจ้า Next-Gen Ford Ranger น้องใหม่ที่ทาง Ford ประเทศไทยเพิ่งเปิดตัวมานะครับสำหรับว่าจะเป็นรุ่นอะไรนะครับ แล้วก็คันนี้มีชุดแต่งอะไรบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมกันครับ ฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Next-Gen Club Ford ของผมด้วยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาทุกท่านไปรับชมในส่วนของรายละเอียดของตัวรถ แล้วก็ชุดแต่งรอบคันพร้อม ๆ กันเลยครับ ไปรับชมครับ โอเคนะครับ และสำหรับคันที่จอดอยู่ด้านข้างผมคันนี้นะครับ ก็เป็นรถที่เตรียมจะส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะครับ FC จากจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะครับสำหรับคันที่อยู่ด้านข้างผมคันนี้นะครับ ก็จะเป็น Next-Gen Ford Ranger น้องใหม่รุ่น XLS นั่นเองนะครับเขาจะมาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลครับ 2.0 ลิตรครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าครับ แรงบิด 405 นิวตันเมตรครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ และเขายังมาพร้อมกับ Single Turbo หรือว่าเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองนะครับ ที่จะช่วยในเรื่องของแรงม้าแล้วก็แรงบิดนะครับในการออกตัวในการใช้งาน และสำหรับสีที่มีมาในรุ่นของ Next Gen Ranger XLS นะครับจะมีสีมาให้เลือกทั้งหมด 5 สีนะครับจะประกอบไปด้วยสีดำ สีเทาดำ สีบรอนซ์เงิน สีน้ำเงิน และสีขาวคันที่จอดอยู่ด้านข้างผมคันนี้นั่นเองครับสำหรับราคาจัดจำหน่ายณปัจจุบันครับราคาจัดจำหน่าย 4 ประตูครับราคา 879,000 บาทเท่านั้นนะครับในรุ่นของ Next Gen XLS นะครับจะไม่มีในส่วนของเกียร์ธรรมดานะครับก็จะมีเฉพาะเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดเท่านั้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมในส่วนของรายละเอียดของชุดแต่ง แล้วก็มิติด้านหน้าตัวรถพร้อมๆ กันเลยครับ ไปรับชมครับ โอเคครับ ในรุ่นของ Next Gen XLS ครับเขาจะมาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นแบบ LED C Cam ครับ จะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running ครับที่สว่างในช่วงของตอนกลางวันครับ พร้อมกับระบบการส่องแสงของเขาจะเป็นแบบ LED ด้วยนั่นเองครับ คันนี้ผมได้ติดอุปกรณ์เสริมหล่อนะครับ เพิ่มความเข้มเพิ่มความหล่อให้กับไฟหน้าของเรา ด้วยการใส่ชุดครอบไฟหน้าสีดำด้านแบบนี้นะครับ จะสังเกตว่าในการติดอุปกรณ์ ชุดครอบไฟหน้าของผมนะครับจะไม่มีการไปบังเส้นสายของ LED นะครับเพราะฉะนั้นความสว่างความชัดเจนของลำแสงก็ยังคงชัดเจนใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตพาทุกท่านตามกันมาต่อเลยครับผมสำหรับในส่วนของกระจังหน้าครับคันนี้คุณลูกค้าเลือกเปลี่ยนครับเป็นกระจังหน้า FORD ครับมีตัวอักษรหนังสือนะครับเป็นสี two-tone แบบนี้ครับทำสีพิเศษเป็น 3 มิติแบบนี้เลยโดยสีตัวหนังสือนะครับจะเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็ตัดด้วยขอบที่เป็นสีแดงนั่นเองเพื่อที่จะให้ตัดกับตัวรถสีขาวแบบนี้นะครับในส่วนของไฟ LED ที่หน้ากระจังนะครับคันนี้คุณลูกค้าเลือกเป็นสีส้มนะครับเบื้องต้นนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่ชอบสีขาวนะครับก็สามารถเลือกได้นะครับว่าอยากได้สีอะไรนะครับผมโอเคเราถัดกันมาต่อครับในส่วนของตัวกันชนด้านหน้าครับคันนี้ครับที่เห็นบึกบึนที่เห็นดุดันแบบนี้นะครับเราได้ทำการนะครับยกกันชนหน้าเดิมออกนะครับแล้วก็ติดตั้งเข้าไปนะครับในส่วนของกันชนหน้าเหล็กของ Hamer นะครับในส่วนของกันชนหน้าเหล็กของ Hamer อันนี้นะครับ ก็จะให้มิตินะครับที่ต้องบอกก่อนเลยว่าเข้ากับตัวรถมากๆครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเหลี่ยมสันนะครับในส่วนของตัวดีไซน์ต่างๆนะครับก็ออกแบบมาได้ลงตัวมากๆในรุ่นของ Next Gen นะครับและสำหรับไฟครับก็ยังคงใช้งานได้ตามปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับแต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับในสำหรับกันชนตัวหน้าเหล็กนะครับเราเพิ่มเติมขึ้นมาในส่วนของไฟที่สามารถเปิดแยกสวิตช์เปิดปิดได้ต่างหากนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวห่วงโอเมก้าครับห่วงลากจูงสีแดงครับก็สามารถใช้งานได้จริงด้วยนั่นเองครับและในส่วนของระบบไฟตัดหมอกนะครับที่มีมาเดิมๆกับตัวรถนะครับก็ยังคงใช้งานได้ตามปกติครับไม่ว่าจะเป็นในการติดเมื่อเวลาหักพวงมาลัยไปทางขวาครับไฟตัดหมอกด้านขวาก็จะติดครับหรือเมื่อเวลาเราหักพวงมาลัยไปทางด้านซ้ายครับไฟตัดหมอกด้านซ้ายก็จะติดให้หรือเมื่อเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังครับไฟตัดหมอกก็จะติดให้ทั้งคู่ด้วยนั่นเองครับโอ้โหมิติด้านหน้าก็จะประมาณนี้ครับเราถัดขึ้นมาในส่วนของตัวด้านบนครับในส่วนของตัวฝากระโปรงครับในรุ่นของ Next-Gen Ford มีการดีไซน์ออกแบบฝากระโปรงใหม่ครับแต่ว่าคันนี้คุณลูกค้าบอกว่าไหนๆเราแต่งเป็นออฟโรดแล้วนะครับก็เลยเสริมแต่งเพิ่มเติมนะครับในส่วนของตัวสกู๊ปครับคันนี้นะครับคุณลูกค้าเลือกเปลี่ยนเป็นสกู๊ปทรงฟิตครับสั่งทำเป็นรูปม้ามัสแตงครับทำสีพิเศษครับโลโก้ม้าเป็นสีแดงแบบนี้ในส่วนของตัวสกู๊ปก็เป็นสี two-tone ครับเป็นสีดำด้านตัดกับสีขาวแบบนี้ก็จะดูกลมกลืนดูเข้ากับตัวรถครับ aerodynamic ทำได้ดีมากยิ่งขึ้นครับฟอร์ดมีการย้ายที่ฉีดน้ำฝนครับไปอยู่ที่ใต้ฝากระโปรงครับก็จะช่วยในเรื่องของ aerodynamic แรงต้านลมกลศาสตร์ต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับผมพาทุกท่านรับชมในส่วนของดีไซน์ด้านหน้าตัวรถแล้วก็ชุดแต่งที่คุณลูกค้าได้เลือกตกแต่งพร้อมๆกันไปแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตพาทุกท่านไปรับชมในส่วนของมิติด้านข้างตัวรถแล้วก็ชุดแต่งที่คุณลูกค้าได้เลือกตกแต่งพร้อมๆกันเลยครับไปรับชมครับ โอเคครับ เรามารับชมในส่วนของมิติด้านข้างตัวรถครับ อันดับแรกครับ Ford มีการขยายฐานล้อมากขึ้นถึง 50 มิลครับ สิ่งที่ได้ตามมาก็คือบอดี้ตัวถังของในรุ่นของ Next Gen จะมีความกว้างมีความใหญ่มากยิ่งขึ้น รวมถึงด้านข้างนะครับ Ford ได้มีการดีไซน์ออกแบบนะครับ ให้มีเส้นสันครับ ให้มีความเหลี่ยมครับ ก็จะช่วยทำเพิ่มมิติทำให้ตัวรถของเราดูมีความ tough ดูมีความเป็นอเมริกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ คันนี้ครับคุณลูกค้าเลือกติดตั้งครับในส่วนของตัวคิ้วล้อครับเป็นคิ้วล้อแบบเรียบนะครับเป็นคิ้วล้อมีหมุดขนาด 6 นิ้วนั่นเองครับแล้วก็เก็บงานนะครับในส่วนของมิติส่วนตัดต่างๆนะครับก็เก็บงานได้สวยงามครับเราถัดลงมาในส่วนของด้านล่างครับในส่วนของตัวล้อแม็กครับผม ในส่วนของล้อแม็กครับคันนี้นะครับคุณลูกค้าเลือกปรับเปลี่ยนนะครับในส่วนของอุปกรณ์ล้อแม็กแล้วก็ในส่วนของระบบช่วงล่างใหม่หมดเลยนะครับ อันดับแรกครับในรุ่นของ Next Gen XLS ครับเดิมล้อแม็กจะมาเป็นล้อแม็กอลลอยขนาดขอบ 17 ครับแต่คันนี้ครับคุณลูกค้าเลือกเปลี่ยนครับเป็นล้อแม็กขอบ 20 นะครับออฟเซ็ตของล้อจะอยู่ที่ลบ 44 ครับรับด้วยยาง MT 33 12.5 R20 นั่นเองแล้วก็คันนี้ได้ปรับจูนปรับ set fitting ในเรื่องของช่วงล่างครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปีกนกครับคันนี้เลือกเปลี่ยนปีกนกเป็นปีกนกจาก Profender ครับลูกหมากกันโคลงของ Profender ครับรวมถึงในส่วนของการเปลี่ยนโช้คอัพนะครับเนื่องจากเดิมนะครับในรุ่นของ Next Gen XLS ครับช่วงล่างเขาจะเป็นโช้คอัพแบบธรรมดานะครับแต่เพื่อความนิ่มแล้วก็เพื่อความหนึบนะครับในสมรรถนะเพิ่ม performance ในการขับขี่ครับคุณลูกค้าก็เลยเลือกเปลี่ยนนะครับเป็นโช้ค monotube ปรับ 8 ระดับนั่นเองนะครับผมใส่ก้อนยกให้เรียบร้อยครับยกให้สเต็ปหน้า 2 แล้วก็หลัง 2 นั่นเองครับดิสเบรกคู่หน้าครับในรุ่นของ Next Gen XLS ครับเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเวลาที่เราขับขี่ระบบ ROM ระบบ ABS EBD ระบบกระจายแรงเบรกต่างๆก็มีมาให้ในรุ่นของ Next Gen XLS ครับ โอเคเราถัดกันมาครับในส่วนของช่องระบายลมแก้มข้างครับช่องระบายลมแก้มข้างเขาก็จะมาพร้อมกับตัวอักษรคำว่าเทอร์โบที่เป็นสีโครเมียมครับแล้วก็ตัดด้วยขอบที่เป็นสีโครเมียมแบบนี้ก็จะช่วยเพิ่มมิติเพิ่มความหรูหราให้กับด้านข้างตัวรถของเรานั่นเองครับแล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างครับในรุ่นของ Next Gen Ford มีการดีไซน์ออกแบบใหม่ทำให้ดูมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นมีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นรวมถึง Ford ยังคำนึงถึงในเรื่องของความปลอดภัยครับให้ไฟเลี้ยวที่มุมกระจกมองข้างมาด้วยแบบนี้ก็จะช่วยให้ผู้ขับขี่ครับมั่นใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้เพื่อนร่วมทางเห็นเมื่อเรา ต้องการที่จะเปลี่ยนช่องทางการจราจรได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับคันนี้ติดฟิล์มให้รอบคันครับบานหน้า 60 แล้วก็รอบคัน 80 กระสายข้างติดตั้งให้เรียบร้อยครับแล้วก็ที่พิเศษนะครับสำหรับในรุ่นนี้นะครับสำหรับคันนี้คุณลูกค้าเลือกติดเป็น rack หลังคานั่นเองครับในส่วนของตัว rack หลังคาอันนี้นะครับก็ เดิมนะครับในรุ่นของ Next Gen XLS เนี่ยเขาจะไม่มีในส่วนของตัวราวหลังคามาเหมือนรุ่นพี่อย่าง Wildtrak นะครับเพราะฉะนั้นในการที่เราจะติดตัวเจ้า rack หลังคาของ Hamer อันนี้ได้นะครับเราก็จะต้องมีอุปกรณ์เสริมนะครับที่จะยึดติดกับตัว มุมขอบประตูนะครับเรียกว่ามีความคงทนแข็งแรงมากๆนะครับไม่มีการขยับเขยื้อนเลยเพราะฉะนั้นสามารถใช้งานได้จริงนะครับในส่วนของตัว rack หลังคาของเรานะครับแล้วก็ที่พิเศษของเขาครับในส่วนของตัว rack หลังคานี้นะครับเราสามารถติดในส่วนของไฟ LED bar ได้นะครับเอาไว้ในเวลาที่เราจะเข้าป่าหรือว่าเราไป ลุย adventure หรือว่าออฟโรดนะครับไฟตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มความส่องแสงสว่างนะครับหรือว่าจะใช้ส่องสัตว์ก็สามารถทำให้เราเห็นทัศนวิสัยได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับบันไดข้างครับคันนี้คุณลูกค้าเลือกเปลี่ยนครับเป็นบันไดข้างจากสำนัก Hamer อีกเช่นเคยครับเป็นบันไดข้างเหล็กนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าในส่วนของตัวบันไดข้างนี้เขาจะมี texture นะครับป้องกันการลื่นนะครับที่ ถ้าเกิดใครเคยได้สัมผัสเนี่ยวัสดุผิวนะครับของตัวชายบันไดเนี่ยจะคล้ายๆกับกระดาษทรายนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ต้องห่วงครับเรื่องความปลอดภัยครับป้องกันการลื่นได้ดีเยี่ยมครับเขาจะมาพร้อมกับ texture นะครับเขาจะมีไฟที่จะส่อง พื้นด้วยนะครับเพื่อช่วยทำให้ ผู้ขับขี่นะครับหรือว่าผู้โดยสารที่จะขึ้นไปตัวรถนะครับเห็นด้านข้างตัวรถได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง1 texture นะครับเพิ่มความหล่อให้กับตัวรถนะครับนั่นก็คือเจ้าสติกเกอร์นั่นเองคันนี้นะครับคุณลูกค้านะครับเปิดบริษัทนะครับอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับก็ได้ทำการนะครับส่งแบบแล้วก็ให้ผมทำการ custom นะครับในส่วนของชื่อบริษัทนะครับก็สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่เปิดห้างร้านหรือธุรกิจนะครับหรือว่าอยากจะใส่ชื่อนามสกุลของตัวเองเข้าไปในตัวรถนะครับก็สามารถ แจ้งผมมาได้เลยนะครับเบื้องต้นผมก็มีแบบมีลายสติกเกอร์ให้เลือกเป็นลายๆเลยนะครับเบ้ารองมือเปิดครับติดตั้งให้เรียบร้อยครับเพื่อป้องกันรอยในขณะที่เราเปิดปิดตัวรถนั่นเองครับโอเคแล้วเดี๋ยวผมพาทุกท่านมารับชมกันต่อเลยนะครับในส่วนของเจ้า roll bar ครับเป็น roll bar ที่ยอดฮิตที่สุดในรุ่นของ Hamer นะครับเป็น roll bar ที่มีชื่อเรียกรุ่นว่าเจ้า Warrior นั่นเองในสำหรับ roll bar ตัวนี้นะครับขนาดของเขาจะไม่ใหญ่มากนะครับจะมีความสั้นนะครับแต่ว่าจะได้มิตินะครับได้ดีไซน์ที่ลงตัวในรุ่นของ Next Gen มากๆและในการยึดติดอุปกรณ์น็อตนะครับจะไม่มีการเจาะตัวรถนะครับเนื่องจากนะครับในรุ่นของ Next Gen ของเราเขาจะมี ในส่วนของข้อฝาท้ายกระบะมาแล้วก็มาพร้อมกับช่อง service ทั้งหมด3ช่องครับก็จะเอาไว้นะครับยึดติดอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเจ้า roll bar แบบนี้หรือว่าจะเป็น sport bar แบบของ Wildtrak หรือว่าจะใช้ในการยึดรัดสิ่งของต่างๆนะครับเพียงแค่เราเปิดช่อง service ออกมาเราก็สามารถใช้งานโดยที่เราไม่ต้องเจาะตัวรถใหม่นั่นเองนะครับโอเคเราถัดกันมาต่อเลยครับผมอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าคันนี้นะครับคุณลูกค้าได้อัปเกรดในส่วนของโช้คอัพของ Profender Monotube ปรับ 8 ไปนะครับนอกจากการ อัปเกรดแล้วนะครับ Ford ก็ยังมีการอัปเกรดพัฒนาในเรื่องของตัวเจ้าโช้คอัพครับ Ford มีการย้ายตำแหน่งของโช้คอัพนะครับให้ออกมาอยู่นอกแคสซีครับก็ช่วยในเรื่องของสมรรถนะในการยึดเกาะถนนได้ดีมากยิ่งขึ้น รวมถึงในเรื่องของการบรรทุกนะครับการทรงตัวเข้าโค้งในขณะที่ขับขี่ได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับผมสติ๊กเกอร์ครับลายสาดโคลนก็สาดมาถึงฝาท้ายของเราเลยนะครับก็จะเป็นโทนสีดำด้านแบบนี้ครับเพื่อให้ตัดกับตัวรถครับแล้วก็ในส่วนของตัวบันไดเหยียบข้างท้ายกระบะครับในรุ่นของ Next Gen XLS ก็มีมาให้ด้วยนั่นเองครับเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานครับในขณะที่จะขึ้นไปหยิบสัมภาระ ที่อยู่บนตัวรถด้วยนั่นเองครับแล้วก็ในส่วนของขอบกระบะนะครับ ประโยชน์นะครับผมชอบมากๆเลยนะครับนอกจากที่จะเอาไว้ยึดติดในส่วนของพวกเจ้า roll bar หรือว่าใช้ประโยชน์ต่างๆแล้วนะครับในส่วนของตัวครอบขอบกระบะนะครับก็ยังช่วยรักษานะครับในส่วนของตัวถังรถนะครับอย่างเช่นเวลาเราใช้งานนะครับป้องกันสิ่งของต่างๆนะครับหรือสิ่งมีคมนะครับที่จะมาโดน ตัวถังของรถเรานะครับก็เรียกว่าเป็นประโยชน์มากๆสำหรับตัวครอบ ฝากระบะท้ายของเราที่เป็นพลาสติกสีดำแบบนี้ครับโอเคครับมิติด้านข้างตัวรถก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมกันต่อในส่วนของมิติด้านท้ายตัวรถแล้วก็ชุดแต่งที่คุณลูกค้าได้เลือกตกแต่งพร้อมๆกันเลยครับไปรับชมครับ โอเคครับมาต่อในส่วนของมิติด้านท้ายตัวรถครับอันดับแรกครับ Ford มีการดีไซน์ออกแบบฝาท้ายใหม่ครับจะสังเกตได้ว่านะครับ Ford มีการเพิ่มในส่วนของตัวสปอยเลอร์นะครับที่อยู่บนฝาท้ายนะครับก็จะช่วยเพิ่มมิตินะครับเพิ่มความโดดเด่นให้กับด้านท้ายตัวรถของเราครับคันนี้คุณลูกค้าเลือกติดเป็นครอบฝาท้ายครับมีอักษรคำว่า FORD ครับทำเป็นสี two-tone แบบนี้ครับเพื่อให้ตัดกับตัวรถครับเป็นตัวหนังสือสีดำตัดด้วยขอบสีแดงครับแล้วก็ในส่วนของตัวโลโก้ Ford ที่อยู่ตรงกลางฝาท้ายแบบนี้ครับเขาก็จะมาพร้อมกับกล้องมองถอยหลังครับเพิ่มความสะดวกสบายเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นให้กับผู้ขับขี่ในขณะที่ถอยจอดด้วยนั่นเอง ไฟเบรกดวงที่3ครับถูกย้ายตำแหน่งจากหัวเก๋งครับมาอยู่ที่บริเวณฝาท้ายของเราครับก็จะช่วยให้รถที่มีขนาดเล็กกว่าเรานะครับเห็นเมื่อเราเบรกได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับพร้อมกับมือเปิดฝาท้ายที่เป็นแบบพลาสติกแบบนี้ก็จะช่วยลดในเรื่องของริ้วรอยต่างๆในขณะที่เราเปิดใช้งานด้วยนั่นเองครับเราถัดลงมาครับในส่วนของตัวอะคริลิกครับ Ranger ครับ Ford มีการปั๊มนะครับคำว่า Ranger เข้าไปที่ฝาท้ายครับเป็นการตอกย้ำถึงมิติของความแข็งแกร่งครับแต่คันนี้คุณลูกค้าเลือกเพิ่ม texture ความโดดเด่นให้กับฝาท้ายด้วยการติดอะคริลิกคำว่า Ranger สีดำแบบนี้ลงไปที่ตัวคำว่า Ranger นั่นเองนะครับเราถัดลงมาครับในส่วนของกันชนท้าย Hamer ครับกันชนท้ายเหล็ก Hamer อันนี้นะครับก็ มีความคงทนแข็งแรงนะครับสามารถ รองรับน้ำหนักได้แล้วก็ที่สำคัญนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าใครจะมาชนท้ายของเรานะครับเพราะว่าเห็นจากเจ้ากันชนท้ายแล้วนะครับมีความบึกบึนมีความคงทนอย่างแน่นอนครับจากสำนัก Hamer ครับแล้วก็จะมาพร้อมกับไฟส่องป้ายทะเบียนครับแล้วก็ไฟ ถอยหลังครับจะติดเมื่อเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนั่นเองห่วงโอเมก้าสีแดงก็มีมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของมิติด้านท้ายตัวรถนะครับในรุ่นของ Next Gen XLS ครับจะสังเกตว่ามีพื้นที่ใช้สอยในส่วนของกระบะท้ายมากยิ่งขึ้นครับสังเกตได้จากซุ้มล้อทั้งสองฝั่งครับมีความแคบลงนั่นเองทาง Ford การันตีมาว่า ผู้ใช้งานนะครับสามารถบรรทุกพาเลทขนาดมาตรฐานครับใส่ลงไปในตัวรถในท้ายกระบะของเราได้เลยแล้วก็ในส่วนของฝาท้ายครับ Ford ให้มามีไม้บรรทัดมาให้ครับพร้อมกับช่อง service นะครับที่จะเอาไว้ยึดติดอุปกรณ์งานช่างครับสามารถทำงานบนฝาท้ายของเราได้ครับเรียกว่า อเนกประสงค์จริงๆนะครับสำหรับ Next Gen Ranger XLS ครับราคา 879,000 บาทเท่านั้นนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมในส่วนของ ดีไซน์ภายในห้องโดยสารแล้วก็เทคโนโลยีที่มีมาในรุ่นของ Next Gen XLS คันนี้กันต่อเลยครับไปรับชมครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาชมดีไซน์ภายในห้องโดยสารของรุ่น Next Gen XLS กันดีกว่าครับ ในส่วนของภายในครับ Ford ให้มานะครับ เป็นเบาะผ้าปรับแบบแมนนวลแบบนี้นะครับผม ดีไซน์นะครับของเบาะก็จะประมาณนี้ นะครับผม แล้วก็ในส่วนของรุ่น XLS นะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าเขาเป็น เกียร์ ออโต้นะครับผมนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ ปุ่มการปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง 4 โหมดครับ ไม่ว่าจะเป็น โหมดประหยัด โหมดปกติ โหมดถนนลื่น แล้วก็โหมดลากพ่วงนะครับ นะครับพวงมาลัยครับพวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชันครับ น้ำหนักเบาขับง่ายสะดวกสบายนะครับผม แล้วก็ในส่วนของหน้าปัดครับ ขนาด 8 นิ้วนะครับ ก็มีมาให้หน้าปัดดิจิตอลนะครับผม แล้วก็ในส่วนของหน้าจอครับ หน้าจอ Sync 4A ขนาด 10.1 นิ้วครับ ในรุ่นของ Next Gen Ranger XLS ครับ แล้วก็ในส่วนของ การ ปรับไฟนะครับ Ford ก็ยังคงให้มาเป็นแบบออโต้นะครับผม
เป็นยังไงบ้างครับ ผมพาทุกท่านไปรับชมในส่วนของมิติด้านหน้าตัวรถ ด้านข้างตัวรถ ด้านท้ายตัวรถ รวมถึงดีไซน์ภายในห้องโดยสาร แล้วก็เทคโนโลยีที่มีมาในรุ่นของ Next Gen XLS รวมถึงชุดแต่ง Hamer รอบคัน แล้วก็ล้อแม็กขอบ 20 ถึงระบบช่วงล่างที่คุณลูกค้าได้เลือกอัปเกรด แล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดครับที่สนใจครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0858866455 ครับผมยินดีให้คำปรึกษาครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายละเอียดของตัวรถครับรายละเอียดของชุดแต่งรายละเอียดของการจัดไฟแนนซ์ผมก็ยินดีให้คำปรึกษาครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดครับที่สนใจครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักมาสอบถามได้ที่ใต้คลิปคลิปนี้เลยครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์แล้วก็ส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านเลยครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดครับที่ยังไม่เคยทดสอบสมรรถนะของ Next Gen Ranger Next Gen Ford Raptor Next Gen Ford Everest ครับสามารถเข้ามาทดสอบสมรรถนะในรุ่นของ Next Gen ทุกรุ่นได้ที่โชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีครับโชว์รูมของเรามียอดขายอันดับ 1-6 ปีซ้อนครับซื้อรถกับผมปลอดภัย 100%ครับทุกขั้นตอนโอนเงินจองโอนเงินชำระค่าเงินดาวน์ต่างๆผ่านบัญชีบริษัทเท่านั้นนะครับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปด้วยคลิปนี้ครับกับเจ้า Next Gen Ford Ranger XLS พร้อมชุดแต่ง Hamer รอบคันล้อแม็กขอบ 20 ยกสูง 2 นิ้ว ปรับเซ็ตช่วงล่างใหม่ของ Profender แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ